ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ อาจารย์แมวกำลังเริ่มพิธีแล้วเนาะ
ถ่ายทำพิธีแล้วจ้า
สาธุไปด้วยกัน
อาวันนี้เราหลานก็ได้มาโชคมาแจก อาขันหาผ้าแปดพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียน อามื้อนี้มื้อนี้ผู้ข้าเอง อาก็ได้มาฮอดมาถึงเด้ อาคือโดนๆมาเที่ยวหนึ่ง อามาเยี่ยมยามถามข่าวนี่พ่อ อามามื้อนี้ก็คือ อาผู้ข้าเอง ก็ได้มาฮอดมาถึงมาเยี่ยมยามถามข่าว อาก็คือสิบ่ได้ไกล
มาเบิ่งแล้วก็เบิ่งให้จบเด้อเดี๋ยวเบิ่ง
ทางกันไป อาบ่ว่าสิเป็นมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาขออิหยังนำมากมายมาอยากมาขอโชคขอชัยนำ
เดี๋ยวสิมีโชคตอนท้ายๆ
อาเบิ่งให้มันตรงๆพอ อาหาบางครั้งบางเที่ยก็พุ่นละสองสามงวดจั่งสิได้โง่โค้งเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวกันอีก อา อาลูกเต้าเหล่าหลาน บ่ว่าแต่สิอยู่ทั่วแห่งหนตำบลใดก็ดี อาให้เพิ่นได้มีโชคมีชัย อาบ่ว่าสิมามื้อนี้ผู้ข้าเองก็บ่ได้ขออิหยังนำมากมาย ขอชัยอามาขอสามโตบนสองโตล่าง อาถ้าหากว่าเมตตาสงสารผู้ข้า อาก็ขอให้บ่ว่าสิเป็นของเจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดี อามาบันดลบันดาลอาขอให้ผู้ข้าได้รู้แจ้งเป็นจริง
อาจารย์แมวกำลัง ทำพิธีบอกกล่าวกับตาจันตาเซยายมี
อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้ง อาของครูบาอาจารย์ก็ดีอาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาใหญ่ก็ดีพร้อมทั้ง อาอาจารย์ก็ดี อาถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ข้าเองเฮ็ดหยังลงไปจง อัญเชิญ อาขอนิมนต์ อาลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาอาผู้ข้าเฮ็ดหยังลงไปก็คือให้ผู้ข้าได้รู้แจ้งเป็นจริง อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้ง ก็ดีเจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดี อาลูกเต้าเหล่าหลานมามื้อนี้ก็คือได้มา ขออิหยังนำมากมายอาอยากมาขอโชคขอชัย อาคือคือตามเคยมา
บ่ได้เลย
อาคือบ่ได้ขอ
ตั้งไว้เพื่อได้ช็อต
อืม อาขอให้มันเป็นจริง อาให้เพิ่นได้ซาได้ลือเบิ่ง อาเบิ่งให้มันดีๆเบิ่งให้มันคักๆเด้มื้อนี้อาลูกเต้าเหล่าหลาน
ลงไลฟ์ขึ้นใหม่นะคะ ได้เวลาแล้ว
อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีพร้อมทั้งเจ้าไร่เจ้านา
ได้เวลา ขึ้นใหม่
อาหรือว่าเจ้าฮั้วเจ้าสวนพร้อมทั้งเจ้าห้วยเจ้าหนอง
ดูแค่ร้อยห้าสิบ
อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทาง
น้อย
อาบ่ว่าแต่สิอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีอาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี
ดูน้อยมากเลยร้อย
อาที่ลูกเต้าเหล่าหลานมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งนายแนวใดอยากมาขอโชคขอชัย อาจงขออัญเชิญ อาให้เข้ามาได้รับรู้รับทราบร่วมกันได้ว่าลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมทั้งผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็คืออยากมาขอโชคขอชัยนำ
อาจารย์แมวได้เวลาแล้ว
อาขอให้มา อาบ่ว่าแต่สิอยู่ทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออกหัวนอนปลายตีน อาจงขออัญเชิญ อาให้เข้ามาได้รับรู้รับทราบว่า
อาจารย์แมวได้เวลา
ผู้ข้าเองได้มาฮอดมาถึงเด้ อาคือบ่ได้มาข่มเหงเต็งหลายแนวใดคือมาขอด้วยความดีอีพ่อ
หลักกิโลศีขรภูมิ
อาถ้าหากว่าฮู้ก็ขอให้บอกผู้ข้ามาเบิ่งอาบอกลูกเต้าเหล่าหลานมาเบิ่ง อาผู้ข้าเองก็บ่เคยได้ถิ่มได้ปะเด้อาถึงว่าโดนๆมาเยี่ยมยามถามข่าวเที่ยหนึ่งก็คิดฮอดคิดถึงอยู่ตลอดเวลา อาหาบางครั้งบางคราวผ่านไปผ่านมาผู้ข้าก็ได้แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ อาที่นี่มามื้อนี้ก็คือ อาบ่ได้มาข่มเหงเต็งหลายแนวใดมาขอด้วยความดีอีพ่อ อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าแม่ก็ดี อาถ้าหากว่าเมตตาสงสารผู้ข้าก็ขอให้บอกเพิ่นมาให้มันตรงๆ อาให้เขาได้ซาได้ลือเบิ่งเด้บัดนี้ อาตั้งแต่นี้ต่อไปอาเบิ่งให้มันดีๆ อาคือบ่ได้ขออิหยังนำมากมายอาขอสามโตบนสองโตล่างขอให้มันเป็นจริง อาขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเบิ่ง เขาไปจงขอนิมนต์ให้ท่าน อาลงมาจับหัวยังเข้ามาเมกทองลูกศิษย์ของท่านคุณครูบาอาจารย์ก็ดีกับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าอาจจะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน อาให้นำเข้ามาสู่ในดวงจิตและดวงใจในพระพุทธมาสัมพุทโธครับจงขอนิมนต์ท่าน
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมุน Channel นะคะ
ครับนี่เพิ่นก็ได้นำเข้ามาให้เด้เพราะว่าสิเป็นพร้อมเทิงหมากสี่คำยาสี่กอกอาพร้อมเทิงน้ำส้มน้ำแดงอาลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมเทิง
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะเอฟ ซี ได้เวลาแล้ว
พุ่นละน้ำทิพย์เด้เพิ่นได้นำเข้ามาให้ อาน้ำบักพร้าว อย่างแซ่บพุ่นเด้อีพ่อ อาได้นำเข้ามาให้ อาจากที่นิ้วลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้ขออัญเชิญ อาพร้อมเทิงหมากสี่คำยาสี่กอกพร้อมเทิงน้ำส้มน้ำแดงอามามื้อนี้ก็คือมีน้อยก็ให้กินตามน้อยไปซะก่อนอาขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาลูกเต้าเหล่าหลานที่นำมาให้อยู่ให้กิน พอ หามีหยังก็ให้อดเอาซะก่อน อาหาบางครั้งบางคราวอาจมันสิ เกิดด้วยความดีขึ้น อาบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งนั่นล่ะ อาผู้ข้าเองก็จะมาฮอดมาถึงมาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ตลอดเวลา อามีหยังผู้ข้าก็บ่เคยถิ่มเคยปะเด้
ใช่ไหมถ้าไลฟ์สดเอาออกยังก็ดู แม่แม่มานะคะแม่แม่มาหนึ่งคันรถ
ข้าพเจ้าขอนิมนต์ท่านลงมาจากหัวยังคำหนึ่งของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี กับลูกศิษย์ลูกหาฉันอยากจะทราบว่า ในสถานที่ที่นี้จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน อานำเข้ามา ส่วนเรื่องที่ดอกใจของพระสัมมาสัมพุทโธ อาบว่าสิเป็นความที่ครูบาใหญ่ก็ดีความ ก็ดีอาถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาและว่าผู้ขาเองเฮ็ดหยังลงไปจงขอ
นั่งเลยค่ะแม่แม่
อัญเชิญ อาขอนิมนต์ อาคือลูกศิษย์ลูกหาคือผู้ขาอยากหูแจ้งจริงอีพอ อาจงขอนิมนต์ให้ท่าน อานำเข้ามาสู่ในดวงจิตดวงใจของพระสัมมาสัมพุทโธ อาจงขอนิมนต์ให้ท่านลงมาพยายามสอดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง นิมนต์ให้ท่านนำเข้ามาสู่ในดวงจิตและดวงใจของพระสัมมาสัมพุทโธ ครับจงขอนิมนต์ท่านเร็วๆ อาลูกศิษย์ลูกหาฉันอยากจะทราบ อาบว่าสิเป็นความเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดี อาผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดี ที่ลูกเต้าเล่าหลานพร้อมทั้งผู้ขาเองมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาหลบมากวน อาบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายแนวใดอยากมาขอโชคขอชัย อาคือขอสามโตบนสองโตล่างขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา อาลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นจะนำมาให้อยู่ให้กินอีกว่า
มาแล้วมาแล้ว
ยะตะปิติตังสังตะนัง
น้ำน้ำ
เป็นแถว
เห็นบ่ เห็นไหมตาชอด
อืม อากาศร้อน อืม
น้ำนะคะ
อืม
แสบตาแล้ว
โอ้กินน้ำสองขวดเลยนะ
น้ำเย็นเนาะ แซ่บ
กินเบิดสองขวดเลยวะ
โอ้สองขวดเลย
แสดงว่าหิวแห้ง
หิวมากเลย
มาแต่ไกลนะ เดินทางมาแต่ไกลหิวน้ำ
มาไกลมากเลย กินสองขวดเลยนะคะ
มาแต่ไกล
สองขวดเลย
อืม ข้าพเจ้าขอนิมนต์ให้ท่านนำเข้ามาสู่ในดวงจิตดวงใจของพระสัมมาสัมพุทโธ ข้าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาอาจารย์ก็ดีข้าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาใหญ่ก็ดีพร้อมครูก็ดีถ้าจะหาว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ข้าเองเฮ็ดหยังลงไปขอให้ผู้ข้าได้รู้แจ้งเป็นจริง ครับจงขอนิมนต์ท่าน อาลงมาจากหัวยังเข้ามาไม่เกตทนุสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี้จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน อืม อาขอให้มันเป็นจริงมึงอีพอ อาพร้อมทั้งผู้ขาเองมากมื้อนี้ก็คือ อาอยากมาขอโชคขอชัยนำ อาคือบ่ได้ขออีหยังนำมากมายอีพอ อา ขอสามโตบนสองโตล่างขอให้ผู้ขาได้ฮู้แจ้งเป็นจริงมึงอีพอ
รู้ครับ เออ
อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งญาติพี่น้องลูกเต้าเหล่าหลาน
ครับ
อาได้เดินทางมาจากทางไกลก็มีเนาะ
ครับมาจากโคราชครับ
อามื้อนี้มาตั้งอกตั้งใจมาหยังเนาะ
มาขอโชคครับ
อาเพิ่นบอกว่าเอาไปตัวเดียวกับพ่อเด้อ
ฮะ สิได้มาตัวเดียว
อามาแต่ทางไกลเอาไปก่อน
เห็นบ่เห็นมือไหม มือมือเนาะมือดูมือดูมือ
เดียว
อ่า
อาจารย์เนาะ
อ่าเพิ่นบอกว่ามื้อนี้บ่ว่าจะสิมาจากทางใด
ดูมืออาจารย์นะหก
อาบ่ว่าตาสิมาตาไสก็แล้วแต่ อาญาพ่อเพิ่นบอกว่ามื้อนี้พ่ออกพอใจเพิ่นสิปล่อยให้เต็มที่ให้หมู่เจ้าเลย เอาเอายามาสูบนะลูก
จะปล่อยเต็มที่เลยนะครับ
ยามา
ได้มาแล้วตัวหนึ่ง
ปล่อยเต็มที่เลย
อืม
ปล่อยเต็มที่เลยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
มาขอโชคขอชัยอาเบิ่งให้มันดีๆ เบิ่งให้มันคักๆซะก่อนอาให้ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นไปได้ไปกินไปใส่ได้ไปจับจ่ายใส่สอยในครอบครัว อาบ่ว่าที่มาจากทางไกลก็ดีอาอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดี ให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่ได้อีพ่ออาขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาอาสามโตบนสองโตล่างอีพ่อบ่ได้ขออิหยังนำมากมาย อาอย่าสู่ให้เป็นปัญหาได้ลูกเต้าเล่าหลานอ่านบ่ได้แปลบ่ออก ขอให้บอกขึ้นมาให้มันคักๆเบิ่งอีพ่อ
หลักกิโลสีขอรภูมิ
เอายาสูบมา
ของโคราชท่านได้เลยสิเมื่อช่วย ตาอีกคนนึงขอสามตัวตรงกับตาเด้อวันนี้จะตรงมาฟังเลย
ได้ลูกก็ได้
ครับมันดังคือเก่าเลยจะได้เบิ่งรถแห่
อืม
สี่สาม
เวทอาจารย์แมวหมอธรรมแกเป็นหมอธรรม
เบิ่งใน ยูทูบ เอาครับ
อืม
พี่น้องโคราช
พี่น้องโคราช
ใน ยูทูบนะครับเด้อ
อืม
พี่น้องโคราชนะคะรถทัวร์นะคะพี่น้องโคราชมาจากโคราชนะคะหนึ่งคันรถทัวร์เลยนะคะมาจากโคราชให้หกตัวเดียวก่อนพี่น้องได้หกตัวเดียวแล้วขึ้นรถเลยได้ได้หกไปตัวเดียว
หนึ่งตัวเขียนไว้ก่อน
เลขกลับ
ปากช็อตเด็ดตอนนี้ก็อาจารย์ปล่อยหกตัวหนึ่งก่อนเด้อครับพี่น้อง
จากโคราช
ตาจันให้ก่อนตัวหนึ่งหก
ให้มาแล้วหนึ่งหนึ่งตัวนะคะหกนะคะ
ให้หกมาตัวหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง
อ่าบ่ว่าสิเป็นความที่เจ้าพ่อก็ดี อ่างวดนี้คือผู้ข้าเองอยากฮู้แจ้งเป็นจริงอีพ่ออาอย่าสู่ให้เป็นนำปัญหาเด้อ่านบ่ได้แปลบ่ออกขอให้บอกมาให้มันตรงๆบางอีพ่อ อาขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง อาอย่าให้เขาได้ดูถูกเหยียบย่ำได้เด้
ไปดูช่อง
อาเฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดอันใดบ่พอดีก็ขอให้ดีอาที่ผู้ข้ามามื้อนี้ก็คือมาขอด้วยความดีอีพ่อ อาขอให้บอกเพิ่นมาให้มันตรงๆเบิ่ง
ให้หกมาถึงตัวแล้ว
ปากกา
จะยายนะ
เขียนแล้วเขียนแล้วยาย เขียนแล้ว
อาจงขอนิมนต์ท่านลงมา อาจับหัวยังเข้ามาไปแก่ทนุศิษย์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดีอาลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าอาจจะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน
เขียนแล้ว
อาขอให้มันเป็นจริงอีพ่อ
สาธุ
อาที่ผู้ขามาเมื่อนี้ก็อยากมาขอโชคขอชัยนำ อาเฮ็ดหยังลงไปก็อยากให้เขาดูถูกเหยียบยามได้ อาให้
ศูนย์สี่สาม
ให้รวยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาอีกค่ะ
สาธุสาธุ
ขอเดินทางปลอดภัยค่ะ
ศูนย์สี่สามกับศูนย์ห้าเด้อพี่น้อง
กับศูนย์ห้านะคะ
ศูนย์สี่สามกับศูนย์ห้าเด้อพี่น้อง
แต่ตอนแรกให้เลขหกตัวเดียวนะคะ รอบแรกให้เลขหกตัวเดียว
ครับจงขอนิมนต์ท่าน
รอบแรกอาจารย์ยกนิ้วปล่อยหกเด้อพี่น้อง
ปล่อยหกตัวเดียวนะคะ รอบแรกนะคะ
อาฟังเอาให้ดีๆเด้อลูกเด้อ
ฟังฟังเด้อฟังฟังดีๆ
ฟังให้ อาที่นี่งวดนี้พอบอกว่าให้ล่างกับบน
ศูนย์สี่สาม สองตัวศูนย์ห้านะคะรอบแรกให้เลขหกตัวเดียวนะคะ
อาคือเลข มันบ่ได้ มากมาย บ่ได้หลายให้เสียเงินเสียทองในโลก อาเบิ่งให้มันดีๆอางวดนี้พอบอกว่าเฮ็ดจังไดก็ออกมาสามตัวตรงๆนะฟังเอาให้ดี
ครับพี่น้องศูนย์สี่สาม ศูนย์ห้า ศูนย์สี่สามศูนย์ห้า
ๆเข้าใจบ่
ยังครับ
อาเจ้าพ่อเพิ่นบอกว่าหกสี่สามลูกหกสี่สาม
หกสี่สาม
สี่สาม
หกสี่สาม
เอาพี่น้องหกสี่สาม
หก
หกสี่สาม
เด้อ
โอ้ยขนลุก
หก สี่สามครับพี่น้อง
ขนลุกเลย
ตอนแรกเขียนให้ศูนย์สี่สาม
หกสี่สาม
วันนี้มาบอกหกสี่สามเด้อพี่น้อง
อ่าฟังให้ดีลูก
ฟังดีๆ
อ่าพอบอกว่างวดอย่าเฮ็ดหยังลงไปบ่ให้น้อยหน้าตำตาคน
ครับ
อ่าบอกสามตัวให้มันตรงๆอีพอ
ครับ
อ่าผู้ขาเองมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเกงนายแนวใดอยากมาขอโชคขอชัยนำอ่าขอสามตัวบนขอให้มันเป็นจริง อ่าเพิ่นบอกว่าสามตัวบนนี่คือสิเป็นหกสี่สามเด้อ
ครับ
อ่าหกสี่สามฟังเอาให้ดี
ครับ
อ่าข้างล่างเพิ่นบอกว่าให้เน้นเอาศูนย์สามห้าเด้อ
ศูนย์ห้า
อ่า
ข้างล่าง
ห้าลูกศูนย์ห้า
เน้นศูนย์สาม
ห้า
อุ้ยศูนย์ห้า
หกสี่สามกับศูนย์ห้า
สี่สาม
แต่ยากเขียนอันใหม่ครับ
ให้คอยก่อน
เขียนอีกอันใหม่
จะจบจบ
เขียนข้างหลังเลย
เน้นศูนย์ห้าครับล่างครับไปยืมก่อนไปเบิ่งก่อน
หกสี่สาม
หกสี่สามข้างล่างศูนย์ห้า
หกสี่สามกับศูนย์ห้า
นี่ครับพี่น้อง
มือหลังเอาตัวสีแดงเด้อมาเขียน
อ่า เข้าใจเนาะ
สวย
อ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงลูกเต่าเหล่าหลานก็มามากหน้าลายตาพอสมควร
วันที่สิบหกมีนา
พอ อ่าผู้ขาเองอ่าก็บ่ได้มาข่มเหงเกงลายเด้อ่าผู้ขามาด้วยความดี
วันที่สิบหกมีนาค่ะ
พอ อาหาบางครั้งบางคราวก็โดนๆจังได้มาฮอดมาถึงขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาอาบ่ว่าแต่สิมาจากทางใดก็ดีอาให้ได้ไหลมาเทมาได้มากราบมาไหว้
สิบหก
พอ
สิบหกมี
อาอย่าให้น้อยหน้าตำตาคน
เมื่อวาน
เฮ็ดหยังลงไปก็ให้เพิ่นได้ให้เพิ่นดีอาเดินทางไปไสมาไสก็นำปกปักรักษาดูแลลูกเต้าเหล่าหลานนี้พออาเฮ็ดหยัง
เบิ่งแย่งกันเนาะ
ก็ให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่ได้ไปจับจ่ายใส่สอยในครอบครัวอาพร้อมทั้งผู้ขาเองอาก็บ่ปล่อยถิ่มปะละถิ่มในพอผ่านไปผ่านมาหาบางครั้งบางคราวก็มาแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่อาก็เออมันพอดี
ค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้บ่ไปไสบ่ค่ะอาจารย์
อยู่อยู่อยู่
อยู่คิงนิ่งแล้ว
อ่าบางคนก็สิว่าเอาเลขหยังจานแมวมาบ่ได้คือสิมีแต่สี่กับสามอยู่นี่ ปีเดียวออกหาเที่ยก็ออกได้ตัวมันบ่ได้ย้านไผเครียดตัว
อืม
เนาะ
ครับ
ของเขาหมุนอยู่พุ่นเฮา
อืม
ขอเพิ่นอยู่พี่เนาะ
ครับ
นี่มันออกแต่ได้บ่ได้ย้านไผเครียดเด้
อืม
อ่ะขอบคุณอาจารย์แมวนะครับ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ใครเข้ามาติดตามก็ขอให้รวยรวยรวยนะคะสวัสดีค่ะ
คือมันบ่หลายโต
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
สรุป
ใช่อ่าให้ไหลมา
สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะของอาจารย์แมว
โรคหายภัย
ศูนย์สี่สามหกสี่สามศูนย์ห้า
ดูแลกันไปเด้อ
สี่แปด เอฟ ซี เห็นแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย สลากกินแบ่งรัฐบาล ให้เฮงๆปังๆกันทุกทุกคน เห็นแล้วก็แคปไว้ ไปหาไว้ ให้โชคดีกันทั่วหน้าทั่วหน้ารวยกันทุกคนทุกคน สำหรับคลิปนี้แอดมิน ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดี ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินร้อยทรัพย์นำโชคในเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีปังๆกัน ทั่วหน้าทั่วหน้า สวัสดี สวัสดีครับ